กันดารวิถีบทที่ 7 ของถวายจากบรรดาผู้นำ ในวันที่โมเสสจัดตั้งพระพราเสร็จนั้น ท่านได้เจิมและถวายพระพรากับเครื่องใช้ทุกอย่างของพระพราให้เป็นของบริสุทธิ์ พร้อมกับแท่นบูชาและเครื่องใช้ทั้งหมดของแท่นด้วย และบรรดาผู้นำของคนอิสราเอล หัวหน้าสกุลได้เข้ามาถวายของ พวกเขาคือผู้นำของเผ่าต่างๆ ผู้ดูแลการขึ้นทะเบียน พวกเขานำของมาถวายแด่พระยาเวห์ มีเกวียนประทุน6เล่มกับโค6คู่ ผู้นำ2คนนำเกวียนมาด้วยกัน1เล่ม และนำโคมาคนละตัว แล้วถวายที่หน้าพระพรา แล้วพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงรับของเหล่านี้จากเขาทั้งหลาย เพื่อใช้ในงานของเต็นท์นัดพบ และจงมอบให้แก่เลวีแต่ละคนตามงานปรนนิบัติของเขา โมเสสจึงนำเกวียนและโคไปมอบให้แก่คนเลวี ท่านให้เกวียน2เล่มกับโค2คู่แก่บุตรทั้งหลายของเกอร์โชน ตามงานปรนนิบัติของเขา และเกวียน4เล่มกับโค4คู่แก่บุตรทั้งหลายของเมรารี ตามงานปรนนิบัติของเขา ภายใต้การดูแลของอิธามา บุตรชายของปุโรหิตอาโรน แต่ท่านไม่ได้มอบอะไรให้แก่บุตรทั้งหลายของโคฮาต เพราะงานปรนนิบัติของพวกเขาเป็นการหามสิ่งของบริสุทธิ์และบรรดาผู้นำก็ถวายของเนื่องในการมอบถวายแท่นบูชาในวันทำพิธีเจิมแท่นบูชานั้น พวกเขาต่างถวายของถวายของตนที่หน้าแท่นบูชา พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าให้ผู้นำเอาของถวายของเขามาวันละคนในงานมอบถวายแท่นบูชา วันแรกผู้ที่มาถวายของคือ นาโชนบุตรอัมมีนาดับแห่งเผ่ายูดาห์ ของถวายของเขาคือจานเงินใบหนึ่งหนัก 1.5 กิโลกรัม และชามเงินใบหนึ่งหนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุอยู่เต็ม เพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่งหนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1 ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1 ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของนาโชนบุตรของอัมมีนาดับ วันที่2ผู้ที่ถวายคือ นาธานเอลบุตรสุอา ผู้นำของพงศ์พันธุ์อิสาคา เขาถวายของถวายเป็นจานเงินใบหนึ่งหนัก 1.5 กิโลกรัม ชามเงินใบหนึ่งหนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุเต็มเพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่งหนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1 ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1 ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของนาธานเอลบุตรของสุอา วันที่3เอลีอับบุตรเฮโลน ผู้นำของพงศ์พันธุ์เสบูลุน ของถวายของเขาคือ จานเงินใบหนึ่งหนัก 1.5 กิโลกรัม ชามเงินใบหนึ่งหนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุเต็มเพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่งหนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1 ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1 ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของเอลีอับบุตรของเฮโลน วันที่4เอลีซูบุตรของเชเดเออร์ผู้นำของพงศ์พันธุ์รูเบน ของถวายของเขาคือ จานเงินใบหนึ่งหนัก 1.5 กิโลกรัม ชามเงินใบหนึ่งหนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุเต็มเพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่งหนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1 ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1 ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของเอลีซูบุตรของเชเดเออร์ วันที่5เชลูมิเอล บุตรสุริชัดได ผู้นำของพงศ์พันธุ์ซิเมโอน ของถวายของเขาคือ จานเงินใบหนึ่งหนัก 1.5 กิโลกรัม ชามเงินใบหนึ่งหนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุเต็มเพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่งหนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1 ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของเชลูมิเอล บุตรของสุริชัดได วันที่ 6 เอลียาสาฟ บุตรเดอูเอล ผู้นำของพงศ์พันธุ์กาด ของถวายของเขาคือ จานเงินใบหนึ่ง หนัก 1.5 กิโลกรัม ชามเงินใบหนึ่ง หนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุเต็มเพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่ง หนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของเอลียาสาฟ บุตรของเดอูเอล วันที่ 7 เอลีชามาบุตรอัมมีฮูด ผู้นำของพงศ์พันธุ์เอฟราอิม ของถวายของเขาคือ จานเงินใบหนึ่ง หนัก 1.5 กิโลกรัม ชามเงินใบหนึ่ง หนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุเต็มเพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่ง หนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของเอลีชามา บุตรของอามีฮูด วันที่ 8 กมาลิเอลบุตรเปดาซู ผู้นำของพงศ์พันธุ์มนัสเส ของถวายของเขาคือ จานเงินใบหนึ่ง หนัก 1.5 กิโลกรัม ชามเงินใบหนึ่ง หนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุเต็มเพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่ง หนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของกมาลิเอล บุตรของเปดาซู วันที่ 9 อาบีดัน บุตรกิเดโอนี ผู้นำของพงศ์พันธุ์เบนยามิน ของถวายของเขาคือ จานเงินใบหนึ่ง หนัก 1.5 กิโลกรัม ชามเงินใบหนึ่ง หนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุเต็มเพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่ง หนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1 ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1 ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของอาบีดัน บุตรของกิเดโอนี วันที่ 10 อาหิเยเซอร์ บุตรอามีชัดได ผู้นำของพงศ์พันธุ์ดาน ของถวายของเขาคือ จานเงินใบหนึ่ง หนัก 1.5 กิโลกรัม ชามเงินใบหนึ่ง หนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุเต็มเพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่ง หนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1 ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1 ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของอาหิเยเซอร์ บุตรของอัมมีชัดได วันที่ 11 ปากีเอล บุตรโอกราน ผู้นำของพงศ์พันธุ์อาเชอร์ ของถวายของเขาคือ จานเงินใบหนึ่ง หนัก 1.5 กิโลกรัม ชามเงินใบหนึ่ง หนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุเต็มเพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่ง หนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1 ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1 ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของปากีเอลบุตรของโอกราน วันที่ 12 อาหิราบุตรเอนัน ผู้นำของพงศ์พันธุ์นัฟทาลี ของถวายของเขาคือ จานเงินใบหนึ่ง หนัก 1.5 กิโลกรัม ชามเงินใบหนึ่ง หนัก 800 กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ภาชนะทั้งสองนี้มีแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันบรรจุเต็มเพื่อเป็นธัญบูชา ชามทองคำเล็กใบหนึ่ง หนัก 110 กรัม มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม ลูกโคผู้ตัวหนึ่ง แกะผู้ตัวหนึ่ง และลูกแกะผู้อายุ1 ปีตัวหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป โคผู้2ตัว แกะผู้5ตัว แพะผู้5ตัว และลูกแกะผู้อายุ1ปี5ตัว เป็นสารติบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นของถวายของอาหิราบุตรของเอนัน นี่เป็นของถวายในงานมอบถวายแท่นบูชา จากผู้นำของคนอิสราเอล ในวันที่มีพิธีเจิมแท่นบูชา คือจานเงิน12ใบ ชามเงิน12ใบ ชามทองคำเล็ก12ใบ จานเงินใบหนึ่งหนัก 1.5 กิโลกรัม และชามใบหนึ่งหนัก800กรัม เงินที่ใช้ทำภาชนะทั้งหมดหนัก 27.6 กิโลกรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ชามทองคำเล็ก12ใบ มีเครื่องหอมบรรจุเต็ม หนักใบละ110กรัม ตามมาตรฐานของสถานนมัสการ ทองคำที่ใช้ทำถ้วยทั้งหมดหนัก 1.32 กิโลกรัม สัตว์สำหรับเครื่องบูชาเผาทั้งตัว มีโคผู้12ตัว แกะผู้12ตัว ลูกแกะผู้อายุ1ปี12ตัวพร้อมกับธัญบูชาที่คู่กัน และแพะผู้12ตัวเพื่อเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป สัตว์ทั้งหมดที่ใช้ถวายเป็นสารติบูชา มีโคผู้24ตัว แกะผู้60ตัว แพะผู้60ตัว และลูกแกะผู้อายุ1ปี60ตัว เหล่านี้เป็นของถวายในงานมอบถวายแท่นบูชา เมื่อแท่นได้รับการเจิมแล้ว เมื่อโมเสสเข้าไปในเต็นท์นัดพบ เพื่อจะกราบทูลพระองค์ ท่านได้ยินพระสุรเสียงตรัสกับท่านมาจากพระที่นั่งกรุณา ซึ่งอยู่บนหีบแห่งสักขีพยาน ระหว่างเครูบทั้งสอง และพระองค์ทรงสนทนากับท่าน